ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ กินห่านก่อนไปศาลสับขาหลอกจนตาลาย 2-3 วันที่ผ่านมา ปรากฏข่าวแพร่สะพัดว่า นักโทษชายทักษิณจะอ้างว่าป่วยไม่ไปศาลวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ในโซเชียลลือกันแรง ขนาดว่าเที่ยวนี้กลับมาป่วยหนักอีกครั้ง แต่ฝั่งเพื่อไทยเขาโชว์หลักฐานนักโทษชายทักษิณไม่ได้ป่วย ยังนั่งซดห่านพะโล้อยู่เลย ตรีชฎาศรีธาดาโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมือง โพสต์ภาพนักโทษชายทักษิณพร้อมข้อความระบุว่า วันนี้ 16 มิถุนายน ท่านทักษิณแวะไปทานห่านพะโล้ในตำนาน 4 ชั่วอายุคน ที่ร้านชัวคิมเฮง สาขากรุงเทพกรีฑาเลียบทางมอเตอร์เวย์ ถูกใจป้าอาเจ้าของร้านใส่เสื้อแดงมารับเลย เป็นร้านห่านพะโล้ 4 ชั่วอายุคน โดยยังคงรักษาน้ำพะโล้ในหม้อไม่ให้แห้ง กักเก็บความอร่อยอายุ100 ปีนี้ให้ยังอยู่จวบจนทุกวันนี้ ร้านย้ายมาจากแถวสี่แยกคลองตัน ปัจจุบันตั้งอยู่ริมทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 ถนนกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ รสชาติคงคุณภาพดั้งเดิม ภาพนี้มีความหมายมากทีเดียวครับ เพราะแสดงว่าไม่ป่วย อีกทางหนึ่งคือป่วยไม่ทันแล้ว ฉะนั้น 18 มิถุนายนต้องไปเจออัยการเพื่อนำตัวฟ้องศาล แต่ไม่วายมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นรูปใหม่ล่าสุดหรือเปล่า ทำไมร้านชัวคิมเฮงไม่เอารูปขึ้นในโซเชียลด้วย เพราะร้านก็มีเพจ Facebook ของตัวเอง ไม่งั้นเรียกลูกค้าได้อีกโขทีเดียว ก็ว่ากันไปครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพราะนักโทษชายทักษิณเป็นบุคคลล้มละลายทางด้านความน่าเชื่อถือ ไปของนักโทษชายทักษิณมักจะหมายถึงไม่ไปอยู่บ่อยครั้ง ก็ไม่แปลกอะไรที่มีคนจำนวนมากไม่เชื่อว่าจะไปศาลวันที่ 18 มิถุนายนนี้จริงๆ อีกอย่างไม่ทราบว่าทำหนังสือแจ้งไปยังกรมคุมประพฤติหรือยังว่าจะออกจากบ้านจันทร์ส่องหล้าไปกินห่านพะโล้แถวกรุงเทพกรีฑา อยู่คนละฟากของกรุงเทพเชียวนะครับ หรือไม่ต้องขอแล้ว เพราะที่ผ่านมาไม่เคยขอสักครั้ง ครับ ถ้ามาทรงนี้นักโทษชายทักษิณต้องไปศาลค่อนข้างแน่นอน เรื่องประกันตัวไม่เห็นจะน่ากลัว ตามสถิติคดีม.112 โดยทั่วไปแล้ว แทบจะทั้งหมดได้รับการประกันตัว เฉพาะ3นิ้วตัวพ่อตัวแม่หลายคนโดนมากกว่า1คดี พริชชีวรักษ์ 25 คดี อานนท์นำพา 14 คดี ปนัสยา สิทธิจิระวัฒนกุล 10 คดี ภานุพงษ์จาดนอก 9 คดี เบญจาอปัน 8 คดี ชินวัฒน์จันทร์กระจ่าง 8 คดี นวัฒน์เลี้ยงวัฒนา 6 คดี พรหมสอนวีระธรรมจารี 5 คดี ชูเกียรติแสงวงศ์ วันวลีธรรมสัตยา เกียรติชัยตั้งพรพันธ์ 4 คดี ภัทราวดีธนกิจวิบูลย์ผล 3 คดี เกือบทั้งหมดได้ประกันตัว ยกเว้นที่ศาลตัดสินไปแล้ว เช่นอานนท์นำพานอนคุกไปตามระเบียบ แต่ดูอย่างเพนกวินโดนไปตั้ง 25 คดียังได้ประกันตัวเลยครับ นักโทษชายทักษิณแค่คดีเดียวจะไปกลัวทำไม ครับ ตามข่าวสาร 2-3 วันมานี้ยอมรับว่างง ก็เรื่องประเทศสารขันนั่นแหละครับ หมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดีก็ติดประเด็นถุงขนมภาค 2 เห็นว่าตั้ง 2,000 ล้านบาท ระดับอธิบดีของกระทรวงยุติธรรมประเทศสารขันเดินทางไปฮ่องกง รู้รายละเอียดขนาดนี้ชื่อนามสกุลจะไปเหลือหรือครับ เป็นภารกิจประกันตัวก็ไม่ทราบใครในสารขันไปทำผิดอะไร ถึงได้มียุทธการเอาเงินเข้ากาสิโนฮ่องกงเพื่อเบิกจ่ายหลังจบภารกิจ แบบนี้ตรวจสอบเรื่องสินบนไม่เจอแน่นอน เพราะมีหลักฐานได้เงินจากชนะพนันกาสิโนในฮ่องกง เพิ่งรู้ว่าอาชญากรชาวสารขันมักใช้วิธีนี้ฟอกเงิน ไม่ใช่แค่หมอวรงค์ครับ นักการเมืองใหญ่ไพศาลพืชมงคลก็รู้ บานแล้ว ข่าวซุบซิบทางโซเชียลที่ลามยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง เรื่องติดสินบนเพื่อประกันตัวผู้ต้องหาสำคัญคดี 112 กำลังบานเป็นกระด้ง และอาจนำไปสู่การไต่สวนเรื่องถุงขนมรอบที่2ข่าวว่าจากการตรวจสอบของผู้ใหญ่ล่าสุดเมื่อวานนี้ มีการยอมรับว่าระดับบิ๊กควงเมียบินไปฮ่องกงจริง แต่จะได้พบกับบิ๊กบอลการพนันมาเก๊าหรือเปล่าไม่แน่ชัด เรื่องนี้อาจทำให้แผนพลิกก็ได้นะจ๊ะ อย่าลืมว่าบ้านเมืองนี้ศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชมีจริง เพิ่งรู้ว่าที่สารขันมีพระสยามเทวาธิราชด้วย ครับ ไปเที่ยวประเทศสารขันเสียเพลิน กลับมาที่นักโทษชายทักษิณอีกครั้ง 18 มิถุนายนนี้จะมีภาพอัยการพานักโทษชายทักษิณไปศาลค่อนข้างแน่นอน เรื่องประกันตัวไม่น่ากังวล เพราะดูจากเพนกวินแล้ว โอกาสที่นักโทษชายทักษิณจะได้ประกันตัวมีถึง 99.99% อีก 0.01% ไปว่ากันที่ศาล แต่คนที่ไม่อยากติดคุกแม้แต่วันเดียวมันจิตตก 0.01% แทบไม่ต่าง 99.99% ไอ้ที่ว่าแน่ก็อาจจะไม่แน่ รอชมครับ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty